รูปนี้มาจากไหน
เอออืม
ใครเอารูปนี้มาจากไหน
เออคุณนิดค่ะเธอบอกว่าให้ยกเอามาทำความสะอาดปัดฝุ่นให้เรียบร้อยค่ะ
ยกมาจากไหน
เออยกมาจาก ห้องเก็บของค่ะ
ห้องเก็บของเหรอ
ค่ะ
รูปเจ้าคุณมหาศักดิ์คุณลุงของฉันไปอยู่ในห้องเก็บของงั้นเหรอ ฉันเคยถามหารูปนี้อยู่เสมอนะ ทุกคนบอกว่าไม่รู้ไม่เห็น แม้แต่ป้าเองก็บอกฉันว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่แท้จริงรูปคุณลุงของฉันไปอยู่ในห้องเก็บของ ใครเอาไปเก็บไว้ในนั้น
อืมเออ
ฉันถามว่าใครเอารูปคุณลุงไปไว้ในห้องเก็บของ
เดี๋ยวฟังก่อนสิคะ คุณนายคุณแม่คุณล่ะค่ะสั่งให้เอาไปเก็บให้มิดชิดไม่ให้ใครเห็นนะคะและยังห้ามอีกว่าไม่ให้ทุกๆคนเนี่ยบอกให้คุณใหญ่รู้ค่ะ
คงไม่เป็นการละลาบละล้วงจนเกินไปนะคะ ที่ดิฉันจะเอารูปเจ้าคุณมหาศักดิ์มาทำความสะอาด
ไม่หรอก ฉันควรจะขอบใจเธอด้วยซ้ำ
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ เพราะที่ดิฉันทำไปนี่ก็ไม่ได้เห็นแก่คุณ แต่ดิฉันเพิ่งรู้ว่า ท่านเจ้าคุณมหาศักดิ์ก็มีศักดิ์เป็นคุณปู่ของดิฉันเหมือนกัน
เธอเพิ่งรู้เหรอ
ใช่ค่ะ และยังมีเรื่องคุณย่าอีกหลายเรื่องที่ดิฉันต้องรู้ให้ได้ แต่ถ้าคุณจะกรุณา ดิฉันขอเก็บรักษารูปนี้ไว้เองนะคะ ก็ยังดีกว่าจะให้พวกคุณมาดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ โดยการเก็บซุกกับฝุ่นไว้ในห้องเก็บของ เพราะอย่างน้อยรูปเนี้ย ก็ทำให้ดิฉันรู้สึกอบอุ่นใจในการอยู่บ้านหลังนี้ ว่ายังมีคุณปู่อยู่ใกล้ๆอีกคน
ตั้งแต่นี้ต่อไปอะไรที่ทำให้เธออุ่นใจ เชิญเถอะ ฉันอนุญาตทุกอย่าง
เห็นไหมคะคุณนิดว่าคุณใหญ่ฮะ เธอรักคุณลุงของเธอมากที่สุดเลยค่ะ แล้วนี่นะเธอคงจะเสียใจแล้วก็โกรธคุณแม่ของเธอมากจริงๆด้วยนะคะ
พ่อใหญ่ทำอย่างนี้ จะให้แม่คิดว่าพ่อใหญ่หลงเสน่ห์แม่นั่นเขาแล้วหรือยังไง
อะไรทำให้คุณแม่คิดอย่างนั้นนะ
พี่สมัยเขาเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว เอาอกเอาใจกันเหลือเกินดิ พากันออกไปกินข้าวนอกบ้าน ซ้ำยังพาออกงานสังคมหรูหราใหญ่โตและมีหนำซ้ำมีการเต้นรำออดอ้อนออเซาะกัน เชิดหน้าชูตานางนั่นน่ะโดยไม่นึกถึงหัวใจของพี่สมัยเขาบ้างเลย รู้ไหมชาวบ้านเขาติฉินนินทากันที่ทั่วไปหมดแล้ว
พี่สมัย เธอเล่าให้คุณแม่ฟังอย่างนี้
หนำซ้ำยังปล่อยให้เจ้าดาวมาด่าใส่พี่สมัยอย่างหยาบคาย ที่กลางร้านอาหารอีกนะ พ่อใหญ่ปล่อยให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ฮะ เราที่ไม่เหลียวแลพี่สมัยเขาบ้างเลยแล้วอย่างนี้จะไม่ให้แม่เข้าใจเหรอว่าพ่อใหญ่น่ะหลงเสน่ห์นางนั่นเขาแล้ว พี่สมัยเขาจะทนไม่ไหวอยู่แล้วนะ
เออ คุณแม่คะค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็ได้ค่ะ
ไหนเธอบอกว่าเธอเข้าใจฉันไงพี่สมัย
ดิฉันเข้าใจค่ะ แต่ดิฉันทำใจไม่ได้นี่คะ อีนางนั่นมันมีสิทธิ์อะไรมาได้ตัวคุณพี่ไป ทั้งๆที่มีดิฉันอยู่ทั้งคน
เขาไม่ได้ได้อะไรไปจากฉันเลยนะพี่สมัยนะเข้าใจสมัยด้วยนะ เธอก็รู้อยู่แล้วว่าฉันไม่มีทางเลือก
อย่ามาอ้างเลยทำไมจะไม่มีทางเลือก
ก็มันจริงเนี่ยคุณแม่ ผมไม่เหมือนคุณแม่นี่ครับที่เลือกได้ทุกอย่าง แม่เลือกตั้งแต่ให้ผมแต่งงาน แล้วก็เลือกหนีปัญหามาทิ้งให้ผมรับหน้าอยู่คนเดียวผมจะเลือกอะไรได้ล่ะครับ คุณแม่ก็รู้นี่ครับว่านายดาวมีเงื่อนไขอะไรกับผมบ้าง แต่เวลานี้ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมดทำเหมือนกับผมเป็นตัวต้นเรื่องเป็นตัวก่อปัญหาทั้งหมดขึ้นมาเองงั้น ถ้าทุกคนจะทนต่อสภาพนี้ต่อไปไม่ได้แล้วก็ เอาอย่างนี้มาฮะ ผมจะหย่ากับ Wanida คุณแม่ก็รู้นี่ครับว่านายดาวมีเงื่อนไขอะไรกับผมบ้าง แต่เวลานี้ทุกคนเป็นอะไรกันไปหมด ทำเหมือนกับผมเป็นตัวต้นเรื่องเป็นตัวก่อปัญหาทั้งหมดขึ้นมาเองงั้น ถ้าทุกคนจะทนต่อสภาพนี้ต่อไปไม่ได้แล้วก็ เอาอย่างนี้นะฮะ ผมจะหย่ากับ Wanida และยกเลิกสัญญาทั้งหมดให้เขาฟ้องร้องเราไปเลย สบายใจขึ้นไหม ไหนๆคุณแม่ก็เลือกทุกอย่างมาตั้งแต่ต้นแล้วนี่ครับผมจะให้คุณแม่เลือกอีกครั้งเดี๋ยวนี้ จะได้ถูกใจ สบายใจ แล้วก็เลิกฟูมฟายเลิกสุมหัวทำตัวเหมือนพวกอิจฉาตาร้อนสักทีเถอะ
ฉันจะกลับไปอยู่บ้านมหาศักดิ์
ดีครับ ดีครับคุณแม่ครับผมดีใจมากครับกรุณากลับมารับรู้ปัญหารับความอึดอัดร่วมกันสักทีนะครับ
แต่แกจะต้องไล่อีนางนั่นออกจากบ้านฉัน
ผมจะทำอย่างนั้นได้ยังไงฮะคุณแม่ฮะ
ทำไมจะไม่ได้
เออ คุณแม่คะ ก็ให้เขาไปอยู่ที่อื่นสิคะ บ้านพักทหารก็ได้ เขาก็อยู่ส่วนเขา เราก็อยู่ส่วนเรา จะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก
ฉันจะให้ปราณีกับพี่สมัย ไปอยู่กับฉัน อยู่ใกล้ๆกันมันจะได้หมดปัญหา
ปัญหา เนี่ยแหละครับหมดปัญหา ไม่ฮะ ไม่เด็ดขาดนะผมจะไม่มีวันแก้ปัญหาด้วยวิธีโง่ๆอย่างนี้เป็นอันขาดนะ ถึงยังไง Wanida เขาก็ได้ชื่อว่าเป็นเมียผม เขาเป็นสะใภ้ของมหาศักดิ์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ในบ้านมหาศักดิ์ ถ้าเราไล่เขาไปอยู่ที่อื่นคนอื่นรู้เข้าเขาจะคิดกับเรายังไงฮะ
คุณแม่เห็นไหมคะ คุณพี่ยกให้อีนางนั่นเป็นเมียจริงๆด้วย
นี่ ต่อหน้าฉัน แกยังกล้าเห็นดีเห็นงามกับนางสะใภ้ขัดดอกนั่น สิ้นคิดแล้วเหรอถึงได้เรียกว่าสะใภ้มหาศักดิ์
เท่าที่เห็นนะครับคุณแม่ เขาก็ไม่ได้เลวทรามอะไรนะครับ ตั้งแต่เขาเข้าไปอยู่ในมหาศักดิ์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ก่อความเดือดร้อนอะไรให้เราสักครั้งหนึ่ง มีหลายครั้งที่เขาแสดงความมีน้ำใจออกมาให้เห็นด้วยซ้ำ